ขอเจ็ดนะอวิชา8เนในข้อเจที่ว่าไม่รู้จักทั้งอดีตและอนาคตอ่าข้อเจของอวิชาแปจะกล่าวได้ไหมว่าคือไม่รู้จักปัจจุบันนั่นแหละได้และก็หมายความเป็นนายะในอวิชาแปดเนี่ย ข้อห้าส่วนอดีตข้อหกส่วนอนาคตข้อเจ็ดทั้งอดีตทั้งอนาคตอาตมาเคยตั้งข้อสังเกตในฟังว่าก็ข้อห้าอดีตข้อหกอนาคตก็กล่าวมาแล้วทั้งสองข้อแล้วต้องมากล่าวข้อเจดอีกทําไมละ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีในยะที่แตกต่างจากอดีตและอนาคตสองข้อนั้นมาแน่ เพราะว่าในข้อเ็เนี่ยทั้งอดีตทั้งอนาคตนะซ้ำกันอยู่อดีตอนาคตเพราะฉะนั้นในยะของอดีตอนาคตมันก็ต้องแปลกจากอดีตก็ก็ห้าและอนาคตก็หกใช่ไหมมันต้องต่างกันแน่ท่านจึงเห็นว่าเป็นอวิชชาอีกข้อหนึ่งเพราะงั้นอวิชชาในยะสำคัญของข้อเจเนี่ย อดีตเฉพาะอดีตมันก็คือลักษณะธรรมชนิดหนึ่งคืออดีตอดีตก็คือไม่ใช่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นอดีตคือผ่านปัจจุบันไปแล้วและไม่ใช่อนาคตเพราะยังไม่มาถึงน,นี่กำจกัดความของอดีตนเพราะธรรมะในส่วนของข้อ หส่วนอนาคตมันก็ไม่ใช่อดีตและมันก็ไม่ใช่ปัจจุบันเพราะมันเป็นอนาคตใช่ไหมเพราะฉะนั้นยิ่งส่วนอนาคตนะยิ่งไม่โอ้โหยิ่งยังไม่เป็นอะไรยังไม่เป็นตัวเป็นตนเลยเป็นอนาคตอ่าในก็หกในส่วนอนาคตเนี่ยอจึงเป็นธรรมะที่ อย่าไปฟุ้งซ่านกับมันเลยเลยยังไม่รู้เลยว่ามันจะมาไม้ไหนที่มันจะมาถึงปัจจุบันกับเราว่าเพราะเราจะสู่อยู่กับปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดเพราะถ้าผู้ใดทำที่ทำนะปฏิบัติส่วนอดีตก็ดีส่วนอนาคตก็ดีทําใจในใจของเราได้แล้วว่าเอออนาคตก็อย่าไปกังวลอะไรมันมากเลยอย่าไปฟุ้งซ่านกับมันด้วยอดีตเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะเราผ่านอดีตมาเนี่ยผ่านปัจจุบันมาผ่านไปเป็นอดีตแล้วเนี่ยเรามีคุณคุณธรรมเรามีสมรรถนะเรามีความสามารถขนาดไหนที่เราทําสิ่งที่อ,อ,อ,อนาคตมันมาถึงปัจจุบันปัจจุบันแล้ก็จัดการ,รจนเป็นอดีตเราได้จัดการเราได้ทําได้เรามีสมรรถนะเราสามารถทําสําเร็จแค่ไหนให้รู้ตัว เพราะฉะนั้นในอันที่ข้อเจทั้งส่วนอดีตทั้งส่วนอนาคตก็แสดงว่ามันผ่านปัจจุบันมาแล้วเมื่อผ่านปัจจุบันมาแล้วก็นั่นแหละส่วนอดีตส่วนอนาคตคุณบรรลุทำทำําเด็กทำทั้งส่วนปัจจุบันเนี่ทุกปัจจุบันทำให้เป็นศูนย์ได้อนาคต ยังไม่มาถึงแต่มาเถอะถ้ามาหนักโอ้โเราไม่ศูนย์เวทถามาขนาดนี้ศูนย์หรือมาเลยจะมาหนักขนาดไหนอนาคตเอ๋ยมาขนาดไหนมาเจอปัจจุบันเสร็จศูนย์ได้หมด นี่คือหมายถึงส่วนอดีตท,ทั้งส่วนอนาคตอันที่สามของคุณเนี่ยเป็นตัวสำเร็จบริบูรณ์ได้หรือยังแต่ว mm ่า hmm. ม,มันมีนยัยสำคัญที่ต่างกันอย่างนี้นสรุปง่ายๆข้อที่เจ็ดทั้งส่วนอดีตท,ทั้งส่วนอนาคตเนี่ยเป็นผลสำเร็จทำศูนย์ได้ครับสมบูรณ์แบบนั่นคือผู้ อวิชามาถึงข้อข้อเจ็นี่แล้วเนี่ยสมุนแบบเนเป็นอหรหันต์ละหมดอวิชาละอสวะก็หมดเพราะฉะนั้นที่เราจะศึกษาทั้งหมดก็คือข้อแปดปฏิสมุบบาทคืออวิชาทั้งพวงอ,อวิชาสวะอวิชาตั้งแต่กิเลสกรามกิเลสรูปอรูป อาสาสละของคุณยังเต็มเต็มบ้องหรือคุณได้ปฏิบัติมีบารม,มีลดมาได้บ้างแล้วโดยมาได้บ้างแล้วเท่าไหรก่ก็ตัวใครตัวมันก็ตามจริงของกายของมันอย่างพวกเรานี่ได้ผ่านการปฏิบัติมาเป็นจัาจจามาถึงชาติมาฟังธรรมะระดับอภิธรรมที่อัตมาอธิบายขณะนี้ได้ รื่นเริงในธรรมด้วยปฏิบัติธรรมรื่นเริงไหมนะคนที่ปฏิบัติธรรมรื่นเริงในธรรมนี่สังเกตตัวเองแต่โอ้มันไม่อยากฟังแนละ้วทรมามันเบื่อแล้วคนนี้เริ่มตกละโดยเฉพาะมีผู้แสดงทมตั้งใจทำเพื่อนฝูงที่มาร่วมกันทำโอ้ทำไมเขายัางรื่นเริงในธรรมเขาก็อยากมากันเราไม่อยากมาแสดงว่าเราตกถูกไหมเราตกหมูแล้ว đột và cầm